ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆท่านก็คงจะได้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สงกรานต์ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในการได้กลับบ้านไปเจอ พ่อแม่พี่น้องเนาะส่วนตัวเรายังไม่ได้กลับนะคะก็จะกลับหลังสงกรานต์นะคะก็เป็นมีบุญที่บ้าน เชิญชวนนะคะท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆสุรินทร์กระสังนะคะบุรีรัมย์ทางบ้านหนองเต็งมีงานเนาะจัดงานจัดงานใหญ่นะคะฉลองพัดยศนะคะมีงานสองวันวันที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองเนาะเชิญมาเที่ยวได้นะคะ มีหลายๆอย่างมีหมอลำคณะใหญ่และลิเกแล้วก็มีมวยมีหลายอย่างเลยเนาะ เชิญมาเที่ยวได้นะคะเป็นวันหยุดพอดีเนาะ ค่ะก่อนอื่นก็ ฝากช่องน้องมีโชคพารวยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจแด่ทางช่องด้วยนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นของคนฝันแม่นนะคะก็ไว้เป็นแนวทางนะคะชื่นชอบ ความฝันของท่านไหนเราก็แคปหน้าจอไว้ ดูได้นะคะเปรียบเทียบได้นะคะเพราะว่าเอสก็ตั้งใจเอาคนที่ฝันแม่นๆตัวเลขเข้าดีๆมานำเสนอเนาะ ค่ะเพื่อไม่ให้ตัวเลขเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ มาดูตัวเลขของน้องจอยนะคะน้องจอยจากช่องใหญ่นนทิยากับพ่อเฮงเนาะ น้องชาอ่ะโทษค่ะพูดผิดพูดผิดค่ะ น้องแทนลูกชายบอกต่องวดให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวไป ถวายหลวงหลวงพ่อ สามสิบบาทให้ต่องวดเนาะแล้วก็น้องแทนงวดที่แล้วที่เขาบอกเก้าศูนย์นะคะที่เอสก็ลงลงไปให้แล้วเนาะลงดู ไปแล้วเก้าศูนย์นะคะมางวดนี้น้อง ลูกสาวนะจอยก็บอกแล้ว เก้าหนึ่ง กลับด้วยนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็กลับด้วยเนาะ ล่าสุดแม่ ของน้องแทนหรือน้าจอยฝัน ฝันว่ามีคนเอาช้างสองตัวมาให้นะคะช้างแม่ลูกเนาะ ฝันดีมากค่ะก็คงจะมาย้ำตัวเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหรือเปล่านะคะเพราะว่าช้างแม่กับลูกเนาะช้างตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตีง่ายๆก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ หรือจะเป็นเก้าสองก็ได้นะคะ เราพิจารณาเองเนาะช้างสองตัวอาจจะเป็นเก้าสองหรือยังไงก็แล้วแต่เนาะ กันที่หกหนึ่งหนึ่งหกด้วยนะคะซึ่งตัวเลขนี้ดังมากเลยนะคะทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกคนฝันแม่นส่วนมากมีแต่หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งและหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ จากช่องใหญ่นะคะช่องนนทิยากับพ่อเฮงเนาะต่อไปค่ะจากน้องรัตดาคนฝันแม่น ฝันต่องวดฝันว่า พ่อสมหวังมาเคาะรถนะคะแล้วลูกสาวเขาก็เลยบอกน้อง น้องรัตดาก็เลยบอกว่า เคาะทำไมรถมันออกไปแล้วแปดหนึ่งในฝันเนาะเขาพูดในฝันนะคะก็ซึ่งตัวเลขทะเบียนรถแปดหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าก็ตัดเล่นเอาเนาะอันนี้ถ้าไม่ชอบเราก็ตัดออกก็ได้เนาะ ฝันรอบสองฝันว่าพ่อสมหวัง ให้เลขในฝันเนาะ บอกว่าลูกสาวเขาไหว้ขอไม่ครบห้าห้าอย่างเขาก็เลยให้สองตัวนะคะให้เก้าสองค่ะ เก้าสองกลับด้วยเนาะเก้าสองสองเก้าเนาะ และ ตัวเลขอีกหนึ่งชุดที่ เพื่อนบ้านยายทวดเขาบอกบอกเลขก่อนเสียเนาะ ก่อนได้เสียชีวิตไปบอกตัวเลขไว้สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้านะคะ อายุของคน ที่ตายก็แปดสิบห้านะคะยายทวดเนาะคนข้างๆบ้านของน้องรัตดานะคะจาก ประเทศลาวค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปค่ะแม่วาดนะคะของจากช่องนนทิยาเหมือนเดิมเนาะ นี่เลขฝันนะอันนี้เลขฝันนะคะต่องวดฝันว่ามีคนมาเหยียบหน้าอกแล้วก็ฝันอะไรอีกอย่างหนึ่งเอสก็จำไม่ได้เนาะ ตีเป็นตัวเลขเก้าหนึ่งเจ็ด อันนี้ให้ตัวงวดสี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดฝันสองเก้าหนึ่งเจ็ดมันลงท้ายที่หนึ่งเจ็ดนะคะก็ตัดเล่นเอาเนาะ มารอบสอง เลขเด็ดที่ งวดที่แล้วเก้าศูนย์นะคะงวดนี้ก็ เลขพระให้มาแล้วเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งก็กลับด้วยเนาะหนึ่งเก้าก็มีแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะพี่น้องจ๋าและเลขมีเลขที่มีที่มาอันนี้เอ็ดเขียนผิดหน่อยนึงเลขมีที่มาก็เก้าหนึ่งและหนึ่งห้าค่ะ มาของแม่วาดนี้ตรงฝันกับเลขพระให้มากับเลขมีที่มาคือตรงกันหมดเลยนะคะกับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ จะออกแม่นอีดีบอหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งดังมากเลยนะคะดังแห้ง ต่อไปค่ะเซียนขาดปัดนะคะจากช่องมหาเฮงนะคะงวดที่แล้วเข้าน่าจะเข้าบนเข้าล่างนะคะ แปดหนึ่งและเก้าศูนย์ถ้าจำไม่ผิดเนาะ มางวดนี้ค่ะให้ตรงงวดล่างศูนย์สี่ ศูนย์สี่กับเก้าสี่เน้นที่ศูนย์สี่นะคะให้ตรงงวดวิ่งบนล่างเก้า วิ่งบนล่างเก้าและเลขสามตัวบนมาแล้วศูนย์เจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้าค่ะ และเลขฝันฝันว่าได้ช้างสองตัวมากอดมาคอเคลียร์ด้วยเนาะ ก็ตีฝันห้าเก้าหนึ่งตัดเล่นเอาเนาะ คนนี้เขาก็แม่นก็มีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเหมือนกัน เอ็ดยังหาลอตเตอรี่ไม่ได้เลยนะคะเลขดังเขานะคะก็หาหลายวันแล้วนะคะยังไม่ได้ ต่อไปค่ะแม่หญิงค่ะแม่หญิงคนฝันแม่นนะคะงวดนี้ ฝันว่าเด็กมาบอก สี่ศูนย์แล้วก็ ตัวเลขอยู่ในปืนศูนย์ห้าเก้า มาล่าสุดกุมาร ที่แม่หญิงฝันถึงบ่อยๆเนาะก็มาบอกตัวเลขมีกุมารสองทั้งหมดสององค์นะคะบอกหนึ่งห้าศูนย์และ อีกท่านหนึ่งอีกองค์หนึ่งก็หนึ่งห้านะคะก็ตัดเล่นด้วยเนาะ หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์และหนึ่งห้าค่ะ จากช่องเคยอีสานใต้นะคะ หนึ่งห้าเลขเอสนี่เจ็บมาเจ็บหนักมาสามงวดแล้วนะคะจะคิดว่าว่าจะตามต่อดีหรือไม่ดีนะคะ ต่อไปค่ะของลุงเหี่ยวเนาะฝันแม่น ฝันว่าหลวงปู่ทวดนั่งรถสีแดงนะคะเอสเขียนผิดเนาะเป็นป้ายแดงทะเบียนรถเจ็ดแปดสาม และบ้านเลขที่เก้าสามค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ น้องปาล์มค่ะฝันต่องวดฝันปู่ทวดกลายเป็น คนและเขียนเลขให้นะคะเก้าศูนย์เก้าและศูนย์แปดสาม อายุของปู่ทวดตอนที่เสียก็แปดสิบสามปีนะคะตอนที่ปู่เสียไปแล้วเนาะ แล้วก็มาโค้งสุดท้าย ฝันว่ามีนกมีนกมา เรียกอะไรว่าฟักไข่อยู่บนหลังคาเนาะ แล้วก็บอกตัวเลข นกบอกตัวเลขเก้าสองเม็ดเดียวเราสองเก้าเก้าสองด้วยนะคะแล้วก็ตีความฝัน ตีความฝันจากมีไข่ฟักเป็น ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะก็เจ็ดฟองแล้วก็แปดแปดฟองเนาะ จากเคยอีสานใต้นะคะจากช่องใหญ่เนาะ ไปฟังรายละเอียดได้จากช่องใหญ่ทุกๆช่องนะคะสำหรับท่านไหนที่ อยากได้แต่ตัวเลขก็มาดูช่องน้องมีโชคพารวยเลยนะคะ ต่อไปค่ะแม่วันริมโขงนะคะที่ฝันต่องวดฝันว่าปู่พญาครุฑบอกเลขหนึ่งหกนะคะห้าหกและเก้าหกเน้นที่หนึ่งหกนะคะ ต่อไปค่ะพ่อวุฒิค่ะฝันว่า เทพเหาะมาเหาะลงมาบอกเลขนะคะหนึ่งสามหก หนึ่งสามหกแล้วก็เลข เลขฝันนะคะเก้าห้าและหนึ่งหนึ่ง เอเขียนเอสก็จำไม่ได้แล้วนะว่าเลขเลขเห็นหนูหรืออะไรสักอย่างนี่นะเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากนะคะทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะชื่นชอบชุดไหนเราก็แคปหน้าจอไปชุดนั้นนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงมากค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ